เดี๋ยววันนี้จะมาจัดอันดับหัตถการที่ทำในปี สองพันยี่สิบสาม ให้ทุกคนดูกันว่าเฮ้ยปีที่ผ่านมาเนี่ยเราชอบทำหัตถการไหนที่สุด สวัสดีทุกคนพบกันอีกแล้วกับช่อง EB.Bahboh นะทุกคน ซึ่งคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่หลายๆคนรอคอยก็คือรวมหัตถการที่ทำมาในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วเราจะมาป้ายยากันว่าหัตถการไหนเนี่ยชอบหัตถการไหนทำแล้วปังกันบ้าง ซึ่งปี สองพันยี่สิบสาม อย่าบอกเลยว่าเป็นปีที่เราได้ทำหัตถการเยอะมากทุกคน เพราะว่ามันมีเครื่องมีแบบนวัตกรรมใหม่เนี่ยอัปเดตเยอะมาก ดังนั้นใครที่กำลังมี plan จะทำหน้าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยต้องดูคลิปนี้ไว้เลย เป็นแนวทางในการทำเราจะบอกให้หมดเลยนะทุกคนว่าอันไหนทำเรารู้สึกว่า happy ทำเรารู้สึกว่าแบบหุยหน้าปังหน้าเลิศอย่างแรกเลยนะทุกคนก่อนที่เราจะไปทำแบบหัตถการใดๆเนี่ยสิ่งที่สำคัญกว่าการทำหัตถการก็คือความปลอดภัย ดังนั้นสองอย่างที่เราต้องเช็คนะก็คือคลินิกน่าเชื่อถือไหมหลายๆคนเนี่ยจะอิงตามราคาเราบอกเลยว่าเราจะย้ำคำเดิมเสมอนะที่เราพูดมาตลอดเวลาเรารีวิวหัตถการก็คือถูกและดีไม่มีอยู่จริงในวงการนี้ทุกคนก็คือทุกอย่างอ่ะมันมีต้นทุน ดังนั้นเลือกราคาที่แบบเหมาะสมกับ product หรือว่าแบบหัตถการที่เราจะทำเพราะว่าไม่มีใครที่เขาจะมาทำหน้าเราขาดทุนนะทุกคนดังนั้นเนี่ยเฮ้ยราคาสำคัญเห็นถูกและดีเนี่ยบอกเลยว่าวงการอยู่เนี่ยไม่มีอยู่จริงแน่นอนดังนั้น พยายามหาคลินิกที่น่าเชื่อถือคลินิกที่เราแบบมั่นใจจริงๆว่าเขาสามารถใช้ของแท้เขามีคุณภาพจริงๆแล้วก็อย่างที่สองอ่ะทุกคนก็คือการเลือกหมออันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะหมอแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันออกกันไปดังนั้นเนี่ยเราแนะนำว่าควรจะหาหมอที่แบบเอ้ยค่อนข้างจะมีประสบการณ์นิดนึงเพราะว่าบางหัตถการเนี่ยมันต้องอาศัยฝีมือแล้วก็ประสบการณ์มากๆเลยสองอย่างเนี้ยเป็นสิ่งที่เราอยากฝากไว้ก็คือเลือกคลินิกให้ดีเลือกหมอให้ดีแล้วหน้าเราเนี่ยจะปังได้อย่างแน่นอน ซึ่งหัตถการที่เราจะมาป้ายยาในปีนี้นะทุกคนก็คือเราจะแบ่งสองกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกก็คือทำแบบประจำทุกปีเป็นสิ่งที่เราแบบจะขาดไม่ได้เลยทำเพื่อ maintenance หน้าให้แบบหน้าดูแบบเด็กดูยกกระชับส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยก็คือทำเมื่อแบบเรามีงบเหลือหรือว่ามี budget เหลือมันก็จะทำให้หน้าที่เป๊ะอยู่แล้วเนี่ยเป๊ะยิ่งขึ้นเดี๋ยวเรามากลุ่มแรกก่อนก็คือสิ่งที่ต้องทำประจำในทุกๆปีซึ่งกลุ่มนี้เป็นสิ่งที่เราแบบขาดหายไม่ได้เลยอะก็คือเรามาทำต่อเนื่องตั้งแต่เราเรียนจบอะทุกคนทำมาต่อเนื่องมันจะทำให้แบบเอ้ยช่วยแบบ maintain หน้าช่วยแบบทำให้หน้าเราเนี่ยดูอ่อนวัยยิ่งขึ้นเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะทำทุกปี อย่างแรกเลยนะทุกคนในกลุ่มของสารเติมเต็มหรือว่า Filler นั่นเองหลายๆคนเนี่ยจะกลัวว่า Filler เนี่ยโอ้โหฉีดไปแล้วผลข้างเคียงเยอะมากแต่เอาจริงๆนะโดยส่วนตัวสำหรับเราเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบเราต้องแบบฉีดทุกปีเพราะว่าการใช้ Filler ทุกคนมันเป็นเหมือนการเติมเต็มแล้วก็คอยพยุงหน้าเราไปเรื่อยๆแล้วก็ทุกวันนี้ Filler เขาแบบมีหลายนวัตกรรมมีหลายตัวมากๆเลยซึ่งอย่างแรกตัวที่เราจะพูดเลยนะทุกคนก็คือ Filler งานผิวอันนี้เป็นเทรนด์ที่เพิ่งมาประมาณปีถึงสองปีการ Filler งานผิวอะไรหลายๆคนจะคิดว่าเอ้ยถ้าเราอยากมีผิวชุ่มชื้นอยากมีผิวที่ดูสุภาพดีรูขุมขนกระชับเราต้องไปเลเซอร์แต่ว่ามันสามารถ Filler ได้ทุกคน ซึ่งตัวที่เราทำมานะทุกคนก็จะเป็นตัว Filler ของ Belotero Revive ซึ่งเขาเป็นแบรนด์ Filler จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่ง Filler ตัวเนี้ยเขาออกแบบมาให้ฉีดเพื่องานผิวโดยเฉพาะ เป็นตัวเดียวในโลกนะที่มีนวัตกรรมของการแบบรวม hyaluronic acid กับการรวมของกลีเซอรอลเข้ามาด้วยกัน ดังนั้นเวลาเราฉีดไปอ่ะทุกคนมันจะอยู่ใต้ผิวเราได้นาน แล้วมันก็จะทำหน้าที่ดูดน้ำให้กับผิวทำให้ผิวเราเนี่ยดู glow ดูสะท้อนแสงได้ดีดู feel แบบเหมือนมีไฮไลท์ธรรมชาติรูขุมขนกระชับมากๆ เป็นตัวที่ชอบมากๆ ตัวเนี้ยเขาเพิ่งออกมาน่าจะประมาณปีที่แล้ว แต่ว่าปีที่แล้วอ่ะเราฉีดไป สอง ครั้งด้วยกัน ก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะฉีดประมาณสองซีซีก็คือหน้าซ้ายข้างหนึ่งแก้มขวาข้างหนึ่งอะไรแบบเนี้ยมันก็จะทำให้แบบรูขุมขนแล้วก็ผิวเราเนี่ยดู glow อะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยคือหน้าเราไม่ใช้ไฮไลท์นะทุกคนคือเมื่อผิวเราชุ่มชื้นอ่ะหรือว่าแบบใต้ผิวเราเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นมากๆอ่ะทุกคนเวลามันสะท้อนกับแสงอ่ะมันจะทำให้ผิวเราดูแบบฉ่ำแล้วก็ดูแบบมี reflect อ่ะมันแบบอยากให้ทุกคนลองมันเป็นสิ่งที่แบบอธิบายไม่ได้ด้วยคำพูดอ่ะทุกคนแต่ว่ามันดีจริงๆ ถ้าจะพูดง่ายๆนะทุกคนก็คือตัว Belotero Revive อ่ะมันช่วยให้แบบผิวเราดูแบบ glow แล้วก็ดู glass skin มากๆ หรือว่ามันช่วยในผิวได้ถึง สี่ มิติด้วยกันอย่างแรกเลยก็คือ skin hydration ก็คือมันสามารถเติมความชุ่มชื้นได้อยู่แล้ว เพราะเวลาฉีดไปเนี่ยตัว hyaluronic acid กับ glycerol เนี่ยมันสามารถดูดน้ำได้เลย แล้วก็แบบเห็นผลได้แบบค่อนข้างรวดเร็ว อย่างที่สองเนี่ยมันช่วยในเรื่องของตัว skin elasticity นะทุกคนก็คือทำให้ผิวเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้น แบบที่บอกผิวที่ชุ่มชื้นเนี่ยมันจะทำให้แบบยืดหยุ่นทำให้แบบเวลาจับแล้วก็นุ่มเด้งมากๆ อย่างที่สามเนี่ยมันทำให้ skin glow นะทุกคนก็คือแบบมีความแบบ reflect มีความแบบ glass skin มีความแบบเล่นแสงได้ดี เพราะแบบที่บอกว่าถ้าน้ำในผิวเราเยอะเวลาแสงส่องมาทุกคนมันจะกระทบแล้วก็ reflect แบบดูสุภาพดีโดยไม่ต้องใช้ไฮไลท์เลยมันเป็นแบบไฮไลท์ธรรมชาติที่สวยมาก แล้วก็อย่างที่สี่เนี่ยมันช่วยในเรื่องของตัว skin firmness นะทุกคนก็คือทำให้ผิวเราเนี่ยดูยกกระชับรูขุมขนต่างๆเนี่ยมันดูกระชับมากขึ้นเมื่อผิวเราฟูขึ้นอ่ะรูขุมขนเนี่ยมันจะทำให้รูขุมขนมันดูเล็กลงแล้วเวลาแต่งหน้าตอนเนี่ยก็คือสวยจริงๆ เป็นตัวแรกที่อยากป้ายยานะในกลุ่มของ Filler ที่เราจะทำทุกปีแล้วก็ขาดไม่ได้คือ Filler งานผิวตัว Belotero Revive จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเอง ส่วนอีก Filler หนึ่งที่เราแบบทำมาตลอด แล้วก็เป็นสิ่งที่แบบคอยเติมตลอดเป็นสิ่งที่คอยแบบพยุงหน้าเราแล้วก็ทำให้หน้าเราอ่ะมาเป็นแบบนี้ได้อ่ะทุกคนเวลาขึ้นกล้องคือแบบโอเคค่อนข้างจะเป๊ะแต่ไม่ได้เป๊ะมากแต่ก็เป๊ะขึ้นจากอดีต ก็คืองาน Filler โครงหน้านั่นเอง ซึ่ง Filler โครงหน้าเนี่ยทำไมเราถึงต้อง Filler โครงหน้าหรือว่า support หน้าทำให้หน้ายก เพราะว่าถ้าเราอายุมากขึ้นอ่ะทุกคนคิดภาพตามนะคือกระดูกของเราแล้วก็ไขมันในชั้นลึกอ่ะมันจะค่อยๆฝ่อตัวไปตามกาลเวลาทำให้มันเล็กลง พอข้างในมันเล็กลงอ่ะทุกคนเหมือนไม่มีตัวมา support ข้างในอ่ะเอาง่ายๆเหมือนถุงพลาสติก เราใส่ของอยู่แล้วปรากฏว่าของอ่ะมันเล็กลงเรื่อยๆ ถุงข้างนอกมันเท่าเดิมมันก็จะทำให้หน้าเราอ่ะหย่อนขึ้นได้ ดังนั้นเมื่อข้างในเรากระดูกหน้าเราหรือว่าไขมันชั้นลึกเนี่ย มันหายไปอ่ะทุกคนมันจะทำให้ทุกอย่างอ่ะหย่อนลงมาแล้วก็เกิดเป็นแบบเนี่ยเกิดเป็นร่องแก้มร่องใต้ตาแล้วก็แบบหน้าหย่อนหน้าดูไม่กระชับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะสามารถทำได้คือเราต้องฉีด Filler เข้าไปเนี่ยเพื่อปรับโครงหน้าในชั้นลึกคือแบบอะไรที่มันขาดหายไปอากระดูกตรงนี้มันยุบไขมันชั้นลึกตรงนี้มันยุบใช่ไหมก็ฉีดเข้าไปหน่อยฉีดเข้าไปเติมหน่อยทำให้มันแบบเด้งฟูเหมือนเดิม คือเอาจริงๆนะถ้าเราฉีดหาหมอที่ฉีดเก่งๆแล้วก็แบบเลือกใช้ Filler ที่ถูกตัวเนี่ยเราก็จะสามารถแบบเสมือนปรับเป็นโครงหน้าแบบตอนเราเด็กๆได้ คือจะทำให้หน้าเราดูเด็กแล้วก็ยกกระชับตลอดเวลาโดยที่แบบไม่ทำให้มันล้นจนเกินไปอ่ะทุกคนหลายๆคนอ่ะถ้าพูดถึง Filler จะกลัวว่าจะล้นหรือเปล่าจะแบบโอ้โหหน้าผากโหนกนูนไหมเอาจริงๆถ้าใช้ Filler ดีแล้วก็ให้หมอที่เก่งๆมาฉีดนะเขาจะรู้ว่าเอ้ยความสมดุลมันคืออะไรแล้วมันก็จะได้ใบหน้าที่ธรรมชาติดูอ่อนวัยดูแบบเหมือนเราตอนเด็กอันนี้เป็นสิ่งที่เราชอบมากๆซึ่ง Filler โครงหน้าที่เราฉีดอะ support ทั้งแบบข้างบนตรงกลางแล้วก็ข้างล่างเลยในปีนี้ตัวที่เราชอบมากก็คือเราก็จะฉีดตรงแบบขมับนิดนึงคือเราฉีดน้อยมากทุกคนเพื่อแบบทำการยกทำให้แบบทุกอย่างมันดูเต็มฉีดตรงหน้าแก้มแบบนี้ทำให้ทุกอย่างมันดูยกขึ้นดู lifting ขึ้นเราก็จะฉีดประมาณตรงนี้ทุกคนเนี่ยพอมันแบบยกขึ้นอ่ะก็คือใต้ตามันก็จะดูสุภาพดีขึ้นหน้าแก้มมันก็จะดูเต็มขึ้นแล้วมันก็จะช่วยยกทำให้ร่องแก้มขึ้นมาด้วยแล้วก็แบบโครงหน้าต่างๆมันก็จะชัดเจนอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบนะปีนี้ก็คือเราก็ฉีดตรงแบบบริเวณสันกรามเพราะว่าเวลาเราทำหัตถการด้วยเครื่องเยอะๆหรือว่าฉีดโบท็อกซ์ใดๆก็ตามอ่ะพอหน้ามันเล็กลงอ่ะมันจะทำให้แบบตรงเนี้ยมันไม่ชัดอันเนี้ยเราก็ปรับนิดนึงแล้วก็มีร่องแก้มนิดนึงคือทางหน้าเนี่ยเราใช้ไม่เยอะเลยทุกคนคือ Filler ผิวอ่ะมันอาจจะใช้เยอะนะเพราะว่าก็คือ Filler ผิวอ่ะเราใช้ปีนี้เราใช้ประมาณสี่ซีซีส่วน Filler แบบปรับโครงหน้าปีนี้เราใช้ประมาณแบบสองเอ้ยประมาณสามน่าจะประมาณ สามถึงสี่ซีซีไม่เกินนี้เลยมันก็แบบได้ใบหน้าที่แบบกำลังพอดีแล้วก็ธรรมชาติแล้วก็ดูเด็กคือยิ่งแก่ยิ่งเด็กอ่ะทุกคนคือชอบมาก ซึ่ง Filler ทั้งหมดของเราบนใบหน้าเนี่ยก็คือใช้ product ของตัว Belotero หมดเลยนะ แล้วก็หมอที่ทำการฉีด Filler คือคนเดียวทั้งหน้าคือเราไม่ยอมให้ใครฉีด Filler ให้เราเลยยกเว้นพี่ออย เพราะพี่ออยเนี่ยก็เป็นอาจารย์เราตอนที่เราแบบจบเป็นหมอใหม่ๆเนี่ยพี่ออยเขาก็เป็นคน train เป็นอาจารย์เป็น speaker ให้กับแบรนด์ดังๆเยอะมากดังนั้นเนี่ยไว้ใจแม่ออยมากๆ ถ้าใครอยากไปก็สามารถไปตามได้นะที่รมรวินคลินิก แต่ว่าราคาของพี่ออยด้วยความที่เขาเป็น rate อาจารย์อ่ะทุกคนราคาก็อาจจะสูงกว่าแบบเออทั่วไปนิดนึงแต่ว่าบอกเลยว่าผลลัพธ์คุ้มมากอ่ะอันนี้ก็เป็นกลุ่มแรกนะก็คือกลุ่มสารเติมเต็มหรือว่า Filler กลุ่มต่อมาก็คือตัวโบนั่นเองแบบที่บอกว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการโบ ซึ่งการโบเนี่ยมันก็จะช่วยในการแบบลดริ้วรอยได้ ถ้าเราฉีดบริเวณริ้วรอยใช่ไหมช่วยในการ lifting ได้ทำให้แบบกรอบหน้าต่างๆ คอเนี่ยมันดูกระชับขึ้น ถ้าเราฉีดบริเวณแบบผิวๆตรงนี้ หรือว่าถ้าใครแบบมีกล้ามเนื้อกรามที่ใหญ่ก็สามารถฉีดตรงนี้ได้ แต่ว่าสิ่งที่เราชอบฉีดอะก็คือริ้วรอยกับการ lifting บริเวณคอ เพราะว่า ริ้วรอยของเราอ่ะมันมาเร็วมาก เราเป็นคนที่แบบชอบ expression หน้ามาตั้งแต่เด็กดังนั้นเนี่ยมันจะเกิดริ้วรอยเยอะมากทุกคน ซึ่งโบที่เราใช้มาตลอดนะเราจะใช้โบของประเทศเยอรมัน ซึ่งตัวนี้มันจะมีความแบบบริสุทธิ์และเอฟเฟกต์ที่ได้มันจะได้ความธรรมชาติ คือทุกครั้งที่เราฉีดอ่ะเราจะแบบไม่ฉีดให้มันตึงจนเกินไป อันนี้ก็คือเพิ่งฉีดประมาณ สาม เดือน สอง เดือนนะทุกคนมันก็ยังเห็นว่าเฮ้ยมันมีริ้วรอยอยู่แต่ว่ามันจะลดลงกว่าตอนที่ไม่ฉีด เราอ่ะไม่ชอบที่มันตึงเกินไปเพราะถ้ามันตึงเกินไปอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราอ่ะหน้าแปลกดังนั้นเนี่ยเราก็จะใช้โบตัวเนี้ยแล้วก็ฉีดในปริมาณที่แบบไม่ได้เยอะมาก เพื่อได้ผลลัพธ์ที่แบบธรรมชาติ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำตลอดเลยนะตั้งแต่เรียนจบแล้วก็ปีนี้โบไปแล้วประมาณ สอง รอบ เพราะว่าครั้งหนึ่งมันก็จะอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงหก ยิ่งถ้าเราฉีดไม่ได้เยอะมาก มันก็จะได้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนอะไรแบบนี้แต่ไม่เป็นไร happy เติมบ่อยๆได้แต่ว่าอยากได้เอฟเฟกต์ความธรรมชาติเพราะว่าถ้ามัน expression หน้าได้อะหน้าเราจะไม่แปลกเคยแบบมีประสบการณ์ไม่ดีใช่ไหมจากการฉีดโบคือบางทีมันตึงจนเกินไปพอมันตึงจนเกินไปปุ๊บอะทุกคนหน้าเราจะดูแปลกแล้วก็ไม่ธรรมชาติดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากแบบฉีดให้ได้ธรรมชาติอะก็คือแบบที่บอกว่าเลือกคลินิกดีๆที่ใช้ product ดีๆแล้วก็เลือกหมอเก่งๆเขาจะทำให้แบบเอฟเฟกต์ต่างๆมันดูธรรมชาติขึ้นได้ส่วนปีนี้สิ่งที่แบบทำเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็คิดว่าจะทำอีกนะก็คือการแบบลิฟต์บริเวณคอแบบนี้ให้มันขึ้นถ้าเราสังเกตนะหลายๆคนที่แบบกรามไม่ชัดหรือว่าแบบเฮ้ยกรอบหน้าไม่ชัดอะมันอาจจะเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการ lifting บริเวณแบบคอแล้วก็กรอบหน้าก็ได้เพราะแบบที่บอกว่าคอเราตาม anatomy มันจะมีกล้ามเนื้อทุกคนมาพาดแบบเนี้ยบางๆดังนั้นเนี่ยถ้ากล้ามเนื้อมันไม่แบบเกิดการหดตัวหรือว่าแบบดูแบบไม่กระชับอะมันก็จะทำให้เราดูไม่มีกรอบหน้าแต่ว่าพอเราฉีดโบไปแล้วว่ากล้ามเนื้อมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยคลายตัวใช่ไหมแล้วมันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูแบบเออดูแบบไม่มีริ้วรอยดูชัดดูแบบกรอบหน้าชัดมากขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ชอบมากในปีนี้ส่วนปีนี้เนี่ยไม่ได้โบกรามนะทุกคนเพราะว่าเรารู้สึกว่าหน้าเราเล็กแล้วเราก็เลยแบบไม่ได้โบตรงบริเวณกรามเลยแต่ว่าโบเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำทุกปีแล้วก็ทำ maintenance ตลอดปีละประมาณแบบ สองถึงสาม ครั้งต่อมาก็จะเป็นกลุ่มยกกระชับใช่ไหมกลุ่มที่สามที่ต้องทำทุกปีทำไมถึงต้องยกกระชับเอ้ยการฉีดพวกแบบ Filler โบมันไม่พอหรอเอาจริงๆเวลาหน้าเราแก่ทุกคนมันย้อยหมดเลยดังนั้นเนี่ยการที่เราจะทำให้หน้าเราดูเด็กดูอ่อนกว่าวัยเนี่ยคือมันต้องไปซ่อมทุกโครงสร้างที่มันย้อย Filler เนี่ยก็เหมือนการซ่อมโครงสร้างที่แบบลึกที่สุดใช่ไหมโบเนี่ยก็เหมือนการซ่อมโครงสร้างแบบชั้นบนสุดพวกแบบกล้ามเนื้อพวกแบบกล้ามเนื้อที่อยู่ตื้นๆพวกผิวหนังและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ควรจะซ่อมด้วยเนี่ยก็คือชั้นเอ็นของผิวหนังทุกคนคือผิวหนังเราเนี่ยมันจะมีชั้นเอ็นชั้นหนึ่งที่เรียกว่า SMAS นะที่แบบคอยเหมือนแบบพยุงหน้าเราซึ่งถ้าเราอายุมากขึ้นเนี่ยชั้น SMAS เนี่ยมันก็จะค่อยๆหย่อนลงถูกไหมมันเป็นเหมือนร่างแหที่คอยดึงหน้าพอแก่ขึ้นมันก็จะหย่อนลงหย่อนลงหย่อนลงดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากทำให้หน้าเราดูเด็กอะโอ้โหนอกจากเราซ่อมชั้นลึกซ่อมชั้นบนแล้วเนี่ยเราควรจะซ่อมชั้นเอ็นที่ชื่อว่า SMAS ด้วยพอแบบมันกระชับทุกชั้นเนี่ยมันก็จะทำให้หน้าเราดูเด็กได้ ซึ่งเครื่องที่จะสามารถซ่อมชั้นเอ็นหรือว่าชั้นล่างแหที่เรียกว่า SMAS ได้เนี่ยก็คือตัว Ulthera กับ Ultraformer นั่นเองทุกคน หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเคยได้ยินเครื่อง Ulthera กับ Ultraformer อยู่แล้วทุกคน เครื่องสองเครื่องเนี่ยมันคือการใช้พลังงานอัลตราซาวด์อ่ะที่มันมีความปลอดภัยมากๆ มันคือพลังงานเดียวกับที่เราเอาไว้อัลตราซาวด์แบบลู่อัลตราซาวด์ร่างกายต่างๆ แต่ว่ามันจะมีความเข้มข้นมากกว่า แล้วก็มีการแบบโฟกัสเป็นจุดมากกว่า แล้วก็ยิงไปใต้ผิวหนัง ซึ่งพลังงานเนี่ยมันจะยิงไปชั้นที่เรียกว่า SMAS โดยเฉพาะทำให้ชั้นนั้นอ่ะมันมีความร้อนมากขึ้นทุกคนประมาณ หกสิบกว่าองศา แล้วมันก็จะทำให้ชั้นนั้นอ่ะดูกระชับแล้วก็แบบตึงมากขึ้น แถมมันยังสามารถกระตุ้นคอลลาเจนให้กับผิวอีกด้วย มันก็เป็นเหมือนการซ่อมแซมผิวทั้งแบบชั้น SMAS แล้วก็ชั้นคอลลาเจนไปพร้อมๆกัน ซึ่ง Ulthera เนี่ยก็เป็นเครื่องที่เราทำทุกๆปีอยู่แล้วทุกคน แต่ว่าโดยส่วนตัวเราไม่ได้ทำช็อตเยอะอะไร เพราะว่า Ulthera เนี่ยอาจจะแบบ budget ค่อนข้างสูงนิดนึง เราก็จะทำประมาณแบบ สามร้อยช็อตอะไรแบบนี้ แต่ว่าปีนี้เราก็ทำ Ulthera ร่วมกับ Ultraformer เอ็ม พี ที เข้าไปอีก มันก็จะทำให้แบบหน้าเราเนี่ยดูกระชับแล้วก็ดูยกมากขึ้น ซึ่ง Ulthera กับ Ultraformer เอ็ม พี ที ที่เราทำนะ ก็คือเราจะทำที่ Dermatige Clinic ก็คือพี่สาวเราเป็นคนทำให้ ก็คือหมอต่อนั่นเอง ก็คือถ้าอยากหน้ายุงแบบพี่สาวเนี่ยก็ต้องไปหาพี่ต่อที่ Dermatige เลย ก็คือชีเป็นคนแบบยกกระชับหน้าโดยใช้เครื่องให้แบบในปีนี้โดยเฉพาะ หลายๆคนจะถามว่า เอ้ยหน้าเล็กอยู่แล้วไปทำทำไม เธอปีนี้น้ำหนักฉันขึ้นประมาณแบบหกโล คือตอนนี้ฉันหนักประมาณ หกสิบเอ็ด กว่า ปีที่แล้วอ่ะฉันหนักประมาณ ห้าสิบหก ดังนั้น หก โลที่ขึ้นมาก็คือมันออกหน้าไง มันออกหน้าแล้วหน้ามันก็ใหญ่ เธอจะสังเกตได้ว่าแบบถ้าใครดูคลิปช่วงประมาณเดือน สอง เดือน สาม เดือน สี่ ช่วงนั้นน่าจะใหญ่มากเพราะน้ำหนักขึ้น แต่ว่าตอนนี้หน้าเริ่มคงที่แล้ว เพราะว่าเครื่องพวกนี้มันจะช่วยในการแบบยกกระชับ แล้วก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยดูเล็กแล้วก็ดูยุงขึ้นได้ ซึ่งในปีนี้เราก็ทำตัว Ultraformer กับตัว Ulthera นั่นเอง หลายๆคนถามว่า สอง เครื่องนี้มันมีความแตกต่างกันยังไง คือ Ulthera เนี่ยมันจะมีการแบบลงแบบถูกจุดแบบแม่นๆมากกว่า แต่ว่าความเจ็บอะไรแบบนี้เรารู้สึกว่า Ulthera เจ็บกว่า แล้วก็budget ค่อนข้างสูงกว่า แต่ว่า Ulthera เนี่ยอยู่ได้นานนะทำครั้งหนึ่งอยู่ได้ประมาณปีหนึ่ง แต่ว่าถ้าใครแบบทนเจ็บไม่ได้เยอะ เราแนะนำเลย Ultraformer เอ็ม พี ที คือเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะได้คล้ายกับ Ulthera มาก แต่ว่ามันจะเจ็บน้อยกว่า แต่มันอาจจะอยู่ได้ประมาณ หก เดือนอะไรแบบนี้ ถ้าใครแบบอยากทำก็ลองชั่งดูว่า เฮ้ย Ulthera ดีไหมหรือว่า Ultraformer เอ็ม พี ที แต่ว่าโดยส่วนตัวเราเนี่ยก็คือทำทั้งสองอย่างด้วยกันเลย แต่ว่าในแบบปริมาณช็อตที่เหมาะสมนะทุกคนไม่ได้ทำแบบเยอะจนเกินไป ถ้าใครสนใจก็สามารถไปตามได้ที่คลินิกของพี่ต่อ Dermatige เลยนะจ๊ะ อ่ะกลุ่มแรกจบไปแล้วทุกคนกับหัตถการที่ควรทำทุกปีเพื่อ maintain แบบใบหน้าเราให้ดูอ่อนวัยมากขึ้น ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะเป็นกลุ่มที่แบบเอ้ยถ้าใครงบเหลือเนี่ยลองมาทำกลุ่มนี้ดูจะทำให้แบบหน้าที่เราแบบดูเด็กอยู่แล้วเนี่ยดูมีออร่าดูแบบสวยยิ่งขึ้น ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายอย่างที่เราอยากป้ายยามากแต่ว่าอย่างแรกที่เราอยากบอกก่อนคือเพิ่งไปทำมาสดๆร้อนๆเลยทุกคนผ่านมาประมาณแบบสองเดือนเรารู้สึกว่าผิวมันดูแบบแน่นขึ้นหน้ามันดูกระชับขึ้นแล้วแบบดูแบบเอ้ยดูดูแบบดูชอบมากอ่ะก็คือตัว Radiesse นั่นเองทุกคนตัว Radiesse เนี่ยหลายๆคนจะคิดว่าเอ้ยมันคืออะไรมันเหมือนกับ Filler ไหมถ้าจะพูดง่ายๆอ่ะตัว Radiesse เนี่ยเป็นเหมือนตัวที่ฉีดไปแล้วอ่ะทุกคนมันจะทำหน้าที่กระตุ้นคอลลาเจนให้กับผิว คือปกติเราฉีด Filler Filler ฉีดเข้าไปปุ๊บมันก็จะทำหน้าที่เหมือนแบบทำการพยุงเติม volume ใช่ไหมแล้วมันจะค่อยๆหายไป มันไม่ได้กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ให้กับผิวได้ ดังนั้นระยะเวลาการอยู่ของมันเนี่ยก็คือแบบไม่เกินปีหนึ่งมันก็สลายไปแล้ว ส่วน Radiesse เนี่ยเขาจะเรียกว่ากลุ่มเนี้ยมันคือตัว Bio Stimulator คือฉีดเข้าไปแล้วอ่ะทุกคนมันสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวในในแบบชั้นลึกๆได้ทำให้ผลลัพธ์หลังจากฉีดหนึ่งครั้งเนี่ยมันอยู่ได้ประมาณ สอง ปี ซึ่ง Radiesse เนี่ยเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้าไทย ข้อดีของเขานะคือการฉีด Radiesse เนี่ยมันจะอักเสบน้อยแทบจะแบบไม่บวมไม่ช้ำเลยดังนั้นเนี่ยใครที่แบบไม่ชอบแบบพักฟื้นนานๆก็สามารถฉีดตัวนี้ได้ Radiesse ที่เราฉีดไปอ่ะทุกคนหน้าที่หลักๆของเขาแบบที่บอกว่ามันสามารถกระตุ้นคอลลาเจนให้กับผิวได้แล้ว มันยังแบบเป็นเหมือนแบบ volume เป็นกึ่งแบบกึ่งตัวกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็กึ่งแบบการเติมเต็มให้กับหน้าด้วย ซึ่งตัวที่เราฉีดไปเนี่ยก็คือเราจะฉีดตรงบริเวณสันกรามตรงนี้เลยตรงบริเวณกรอบหน้าทำให้แบบกรอบหน้าเราเนี่ยมันดูแบบเต็มแล้วก็ชัดมากขึ้นแล้วก็ช่วยในการ lifting ด้วยแล้วเราก็จะฉีดแบบทั่วแก้มเลยทุกคนเพื่อทำให้ผิวเราแน่นขึ้นจะเห็นว่าแบบแก้มเราแน่นมากตอนนี้คือแน่นกว่าต้นปีมากๆเลย มันจะช่วยในการแบบเสริมฤทธิ์ในการแบบยกกระชับแบบนี้ด้วยอ่ะคือถ้าใครทำเครื่อง Ultraformer Ulthera อยู่แล้วอ่ะก็น่าจะทำตัวเนี้ยเข้าไปมันจะเสริมทำให้แบบหน้าเราแน่น firm แล้วก็แบบย้อยยากยิ่งขึ้นอ่ะจะทำให้ทุกอย่างพอมันแบบทำหลาย ๆ เครื่องรวมกันในปริมาณที่เหมาะสมนะทุกคนมันจะทำให้พยุงหน้าเราแบบได้นานยิ่งขึ้น ซึ่งตัว Radiesse ฉีดครั้งนึงเนี่ยอยู่ประมาณ สอง ปีเลย สามารถไปลองกันได้เป็นตัวที่แบบเป็นเทรนด์ความงามแนวใหม่อ่ะทุกคนเมื่อก่อนเราจะได้ยินแค่ว่าฉีดไปเพื่อเติมเต็มแล้วก็รอมันสลายแต่อันนี้ฉีดไปเพื่อเติมเต็มด้วยแล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนใหม่ได้แบบได้จริงด้วยเออก็สามารถไปลองกันได้นะทุกคนอ่ะแล้วก็อย่างที่สองที่อยากป้ายยานะถ้างบเหลือไปทำได้ก็คือ Morpheus แปด คือ Morpheus แปดเนี่ยมันทำอะไรมันช่วยอะไรหลายคนจะสงสัยมันต่างจาก Ultraformer Ulthera ตรงไหน คือ Morpheus อะทุกคนมันคือการยิงคลื่นวิทยุผ่านเข็ม คือหัวมันจะเป็นเข็มที่ทำมาจากทองเก้าเข็ม เวลาเรายิงไปเนี่ยพลังงานเนี่ยมันก็จะแบบเข้าไปในผิวชั้นลึกได้ คือมันจะช่วยทางเรื่องแบบงานยกกระชับงานผิวแล้วก็งานลดแบบไขมันที่หน้า เอาง่ายๆเอฟเฟกต์ของมันอ่ะก็คือเมื่อก่อนหน้าเราแบบอาจจะดูแบบไม่ค่อยแบบเข้าที่มากอาจจะดูแบบบางส่วนเนี่ยมันใหญ่อาจจะมีแก้มนิดนึงแต่ว่าพอทำตัว Morpheus แปดมันจะเหมือนแบบตุ๊บฮุบเข้าไปแบบเนี้ยทุกคนเพราะว่าเอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยได้ค่อนข้างแบบหลายอย่างนะรูขุมขนก็ได้งานผิวก็ได้เพราะว่าถ้าใช้แบบพลังงานยิงตื้นๆเนี่ยมันช่วยงานผิวได้ ส่วนถ้ายิงลึกๆไปเนี่ยก็จะช่วยทางยกกระชับแล้วที่ชอบมากคือมันสามารถลด fat ได้คือหน้าเราหน้าใครที่แบบมี fat เยอะแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตุยๆแบบเนี้ยสามารถทำ Morpheus แปดได้มันก็จะฮุบไปเลย แต่ว่าข้อเสียของ Morpheus แปดที่เรารู้สึกได้อย่างหนึ่งคือมันต้องใช้เวลาพักฟื้น คือหน้าจะเป็นแบบจุดๆๆเพราะด้วยความที่มันเป็นเข็มแหลมๆแทงไปบนหน้า จะต้องพักฟื้นประมาณ ห้า วันเลยอะแต่ว่าถ้าใครแบบมีเวลาพักฟื้นนะก็สามารถไปทำได้ เป็นตัวหนึ่งที่ทำเราคุ้มนะเพราะได้เอฟเฟกต์ค่อนข้างจะเยอะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าใครจะไปทำนะต้องรู้ไว้ก็คือมันอาจจะแบบมีความเจ็บนิดนึง คือแบบถ้าเทียบความเจ็บนะ Morpheus แปดเนี่ยโอ้สูสีกับ Ulthera เลยหรือว่าอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าตัวที่เรารู้สึกว่าเบาที่สุดอะในเครื่องยกกระชับต่างๆอะก็คือตัว Ultraformer อันนี้ถ้าใครแบบอยากหน้าฮึบช่วยรูขุมขน ยกกระชับแล้วก็ลดไขมันไปพร้อมๆกันเนี่ยก็สามารถไปทำ Morpheus แปดได้อะ ต่อมาเครื่องที่ สาม ที่เราทำในปีนี้เพราะว่าอะไรแบบที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าปีนี้น้ำหนักขึ้น หก โล แล้วแก้มตุ้ยมากเป็นยายตุ้ยแก้มแบบแก้มใหญ่มากๆเพราะเราเป็นคนที่มีแก้มอยู่แล้ว ยิ่งถ้ามันอ้วนขึ้นอ่ะมันขึ้นหน้าหมดเลยทุกคน fat ขึ้นหน้าก็คือตุ้ยมาก ปีนี้เราก็เลยทำตัวที่แบบมันช่วยในการแบบลด fat ที่หน้า เราอะทำสองเครื่องช่วยกันนะก็คือตัว Thermage กับตัว Oligio หลายคนถามว่าทำไมต้องทำคู่เพราะอะไร Thermage มันเจ็บเธอ ฉันไม่สามารถทนทำหลายช็อตได้ คือแบบถ้าใครอยากหน้าแบบลด fat หน้ากระชับทำให้แบบทุกอย่างมันเข้ารูปขึ้นอะหลายๆคนก็จะแนะนำ Thermage ใช่ไหมแต่ว่า Thermage เนี่ยมันมาคู่กับความเจ็บอยู่แล้ว เราก็เลยไปทำเหมือนกันแต่ว่าตัว Thermage อะปีนี้เราไม่ทำช็อตเยอะเราทำประมาณ สามร้อย แต่ว่าเราจะเสริมเครื่องที่ชื่อว่า Oligio เข้าไป Oligio เนี่ยมันเป็นเครื่องที่แบบกลไกคล้ายๆกับ Thermage เลยแต่ถามว่าเอฟเฟกต์มันจะเท่า Thermage ไหมมันก็อาจจะแบบลดทุบไม่เท่า Thermage เท่าไหร่แต่ว่าข้อดีของมันคือเจ็บน้อยกว่าเยอะมากๆแบบมากๆ คือทำชิวๆคือ Thermage อะเราแบบขนาดมาร์กยาชามันยังเจ็บอะทุกคนแต่ว่า Oligio อะเราทำแบบไม่มาร์กยาชาได้ก็คือความเจ็บน้อยกว่าเยอะมากแล้วก็ราคาย่อมเยาวกว่าดังนั้นเนี่ยใครที่แบบอยากลด fat ที่บนหน้าแล้วแบบไม่อยากฉีด fat เพราะกลัวมันย้วยอยากได้แบบลด fat ไปด้วยกระชับผิวไปด้วยเนี่ยก็ลอง Thermage กับ Oligio ได้ถ้าใครงบถึงแล้วอยากได้ผลลัพธ์ดีๆทำครั้งเดียวจบก็ไป Thermage ได้แต่ว่าถ้าใครกลัวทนเจ็บไม่ได้แล้วก็แบบงบไม่ได้เยอะมาก Oligio เนี่ยก็คืออีกตัวหนึ่งที่เป็นคำตอบ และหัตถการสุดท้ายในกลุ่มนี้นะทุกคนก็คืองานผิวนั่นเองคือหลายๆคนจะคิดว่าอ้าวงานผิวก็ตัว Belotero Revive ไปแล้วแต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างเช่นแบบรอยดำหรือว่ารูขุมขนหรือว่าหลุมสิวบางจุดที่ไม่ชอบเนี่ยเราก็ทำตัว Pico ซึ่งปีนี้เป็นปีที่เราทำตัวแบบ Pico Laser เนี่ยน้อยกว่าแบบปีที่เราเยอะมากเพราะเราไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเราทำแค่แบบฮะถ้ามีรอยสิวก็ไปทำหรือว่าถ้าแบบอยากได้เน้นรูขุมขนกระชับเพิ่มขึ้นตรงไหนเราก็จะไปทำเออปีนี้เราก็เลยทำตัว Pico Laser น้อยมากเลยน่าจะประมาณ สองถึงสาม รอบเพราะว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมากแล้วก็อีกหัตถการหนึ่งนะถ้าใครอยากได้งานผิวที่แบบผิวชั้นบนแบบ firm ลด fine line รูขุมขนกระชับเนี่ยมันมีเครื่องอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งออกมาเราไปลองทำแล้วก็คือตัว Sylfirm X นั่นเอง Sylfirm X เนี่ยมันจะทำหน้าที่คล้ายๆกับตัว Morpheus แปดนะทุกคนคือมันจะเป็นเข็มเหมือนกันยิงพลังงานวิทยุเหมือนกันแต่ว่าการยิงของตัว Sylfirm ทุกคนมันจะยิงตื้นกว่าบนผิวที่ตื้นกว่ามันก็เลยจะเน้นแก้ปัญหาในเรื่องของแบบรอยแดงของผิวได้ fine line เล็กๆบนผิวแล้วก็รูขุมขนเนี่ยให้มันกระชับมากขึ้นซึ่งความเจ็บอะทุกคนตัว Sylfirm มาเจ็บน้อยกว่า Morpheus แปดเยอะมากดังนั้นถ้าใครอยากได้งานผิวที่แบบแก้รูขุมขนช่วยแบบเรื่องรอยแดงแล้วก็ลด fine line เล็กๆโดยที่แบบไม่ได้เน้นแบบกระชับผิวแบบเยอะๆมากๆแล้วก็อยากทำชิวๆราคาเบาๆอะ Sylfirm X เนี่ยก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่เป็นคำตอบเหมือนกันเออน่าสนใจมากอ่ะสำหรับวันนี้นะเราก็ได้มาป้ายยาหัตถการที่เราชอบในปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยให้ทุกคนได้ดูกันแล้วซึ่งเราก็แบ่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มต่างๆเนี่ยให้ทุกคนแบบเออถ้าแบบหลายๆคนไม่ได้มีงบเหลือมีงบจำกัดควรจะทำแบบไหนก็ควรทำในกลุ่ม maintenance หน้านะแต่ว่าถ้าใครแบบมีงบเหลือก็สามารถทำสองกลุ่มร่วมกันได้แล้วก็จะได้ผิวที่แบบ firm ดูเด็กแล้วก็ดูแบบดูอ่อนวัยอ่ะดูมุมไหนก็เป๊ะก็สามารถไปทำตามกันได้แต่ว่าขอย้ำว่าก่อนที่เราจะไปทำหัตถการใดๆอย่ายึดราคาเป็นหลักเพราะว่าถูกและดีไม่มีในโลกของวงการคลินิกเสริมความงามนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมเช็คหมอแล้วก็เช็คคลินิกดีๆหาหมอที่เก่งๆหาคลินิกที่น่าเชื่อถือนะ อ่ะก็อยากฝากไว้แค่นี้แหละ ถ้าจะทำทั้งทีอ่ะทุกคนมันต้องทำให้เราสวยขึ้น ไม่ได้ทำให้เราแบบเอ้ยเกิดผลข้างเคียงแล้วแบบดูแย่ลงแล้วก็ยิ่งเครียดไปอีกดังนั้นเนี่ยศึกษาให้ดีก่อนที่จะเลือกทำหัตถการนะทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้เราก็ได้มาป้ายยาหัตถการที่ชอบในปี สองพันยี่สิบสาม ให้ทุกคนได้เรียบร้อยแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่ plan จะทำหน้าในปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย หรือว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับหัตถการที่เราทำนะก็สามารถคอมเมนต์ด้านใต้นี้เลยเราก็จะตอบทุกคอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย ดูดิทุกคน เออ ดูกรอบหน้าความเป๊ะใดๆ คือชอบหน้าตัวเองตอนนี้มากอะประทับใจสุด